สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิววิธีการเปลี่ยนนะคะ ยาตัวนี้นะคะ อินซูลินนะคะเอาออกนะคะ อันดับแรกเราก็หมุนเข็มออกก่อนนะคะ หมุนเข็มอันนี้ออกนะคะ ทีนี้เราก็หมุนตรงกลางนะคะ มาทางซ้ายมันก็จะออกนะคะ แล้วก็เอายาออกนะคะ เดี๋ยวเราก็เอายาขวดใหม่ใส่เข้าไปนะคะ อันนี้ก่อนที่เราจะใส่นะคะ เราจะ ใช้สำลีก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ นะคะ แล้วก็เราก็ใส่อย่างนี้นะคะ ใส่อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่นะคะ หมุนไปทางขวานะคะ เสร็จแล้วนะคะ
พูดถึงกรีดยางกันได้ครึ่งหนึ่งเลย
เราก็เอาเข็มตัวนี้หมุนนะคะ อย่างนี้นะคะ
ปีนี้ ได้ครึ่งหนึ่งเลย
หมุนให้สนิทนะคะ
รอได้ครึ่งหนึ่งนี่
จากนั้นเราก็เทสนะคะว่า
ไม่ใช่ไอ้
เข็มตัวนี้
เหลืออีกครึ่งหนึ่งที่เราจะได้กรีดข้างหน้าเนี่ยนะ
มันใช้ได้ไหมนะคะ
ตรงนี้ครึ่งหนึ่งเลยเนาะ
แล้วก็หมุนไปที่2 ยูนิตก่อนนะคะ แล้วก็เอา
เหลือ
ฝาเข็มออกนะคะ
ครึ่งหลังมันจะได้เยอะกว่า
นี่นะคะ
ครึ่งหลังจะได้
เพราะไม่มีผล
มันออกสายเลยมันได้ทุกเม็ดกว่าอันนี้มีผลเราไปกิน
เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ดันตรงตูดนะคะ
ตัวนี้คือทิ้งด้วย
ผมปีนี้ผมโดนบ่อยมากเลย
แต่ครึ่งหลังจะได้เยอะ
นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไล่ยา
ผมได้
เราไล่ยานะคะนี่นะคะ
ไม่ถึงหมื่นอยู่ สองครั้ง คือผลหลายๆผมไม่ได้กรีด ผม มันแกะขายเงินลูกไปโรงเรียน
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาฉีดนะคะ
9,000 กว่า 9,600 9,400 700-8 กิโลเอง ตอนนี้ได้น้อยราคามันดีเลย
ได้กี่วัน
นะกรีดยาง
ได้ถึงสักพัน ผลได้อยู่ แต่ได้มากเข้ากับที่
ว่า
เดี๋ยวเราจะมาฉีดยา
แล้ว
โอ้ หายไปตั้ง6-7 บาทเนาะ
ที่แล้ว30 บาท
ฉีดทั้งใต้มือก็ได้
งวดที่แล้วผมยังได้เคยได้งวดละ 18,000 เลย
มือก็คือ ขอบคุณด้วยค่ะ
อันนี้เราจะเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ
540 โล 34 บาทด้วย
แต่ลงจะขยายไม่
ข้างใต้เด้อ
ต้นบอก
ได้ไม่
บ่เนี่ยใต้มือแถวนั้นเด้อ
ถ้า
ยับลงอีก เออ ยังง่ายก็ได้
ไม่รู้ถ้ามันแพงก็กินปุ๋ยดีแหละถ้ามัน
แถวนั้น เออ
เหมือนอะไรนั่นมันสู้กันเลยก็
ยังออกบ่
กิ่งมันจะหักแล้ว
เท่าไหร่แม่
ผลมาใส่กัน
16
เราจะฉีด
โอ้ 18 โอ้ยำแรง
ตอนเย็น 10
แต่ยาง
14
เราจะฉีดตอนเย็น14 ยูนิตนะคะ
ตอนที่มันลูกมันยังอันนี้มันไม่ออกจริงๆเพราะว่าลูกมันหลาย
14
เห็นไหมคะมันเบลอ
ถ้าลูกมัน
อันนี้นะคะ
มันจะออก
เนาะ
ยิงอันนั้นก่อน
ผล
ออกน้อยแล้วก็ข้นนะ
ให้มันออกก่อนนะ
ยิ่งแล้ว
ยิงมันออก
ผลว่าเอง
เอามาออก
ทีนี้มันหล่นหมดก็เริ่มได้น้ำยางมัน
ตอนนี้ก็จะ มันเป็นแบบนี้
ถ้าฝนตก ดินเปียกไม่ค่อยออกเลย
อืมแหวก
นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะทุกคน
แหละ มันรากมันไม่กินอาหาร